สบายดีมื้อนี้มาพบกับช่องหงจ่าอีกแล้ว ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหงจ่านำให้เด้อช่วยเป็นกำลังใจหงจ่านำให้เด้อหงจ่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนไปมื้อนี้เฮาสิมากิน พาพี่น้องมากินตำบักม่วง แต่มันเป็นบักพริกดิบมันก็เลยแบบว่าแดงๆ มันเป็นสีออกขาวๆสิแต่ก็เผ็ดเผ็ดอ่ะไปมากินกัน กินแต่บักม่วงยามกลางเว็น ง่วงนอนไหม อือหือ แต่ว่าเอาบ่วงใส่เอาบ่วงมันนั่นบ่แซ่บคือเอามือวะ เอามือก่อน ต้องขอโทษหลายๆเด้อเอามือจับ เอาบ่วงมันบ่ค่อยแซ่บ อืมมามาพี่น้องมากินตำบักม่วงกับหงจ่า ทั้งส้มทั้งเผ็ด ส่างเลย ส่างง่วงนอนเลย ส่างควากอะ อืม แบบบ่ต้องยำ ดุนกินเลย อืม บักม่วงอ่อนๆเนี่ยก็เลยอยากออกส้มๆให้ นั่งเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมา เหงาเหงานอน ส้มก็ส้มนะฮะ ตาสว่างเลย พี่พี่วิวเพิ่นยัง เพิ่นยังบ่ทันมากิน เพิ่นให้กินก่อน
โอ้สวยงามมาก
ม่วงอะมันสิบ่ค่อยแซ่บ เอามือจับน่ะแซ่บ กินหยังคือกันค่ะเอามือจับนั่นแซ่บแซ่บ ใส่บ่วงบ่ค่อยถนัดปานใด อื้อหือ ส้ม ส้มหักอยาก จนตาหิมเหี่ย อืม อืม